เป็นอินเบิร์ดสิกันนายเอาครัวหกโต
แม่
แจ๊ดแหละ
มาแล้วเนาะกราบสบายดีสบายดีทุกๆท่านเด้อสบายดีเช้าวันอาทิตย์เนาะวันที่ 12 พฤศจิกายนเนาะ66เนาะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ ขอให้เฮงๆปังๆกับแนวทางนิเคอิหุ้น VIP มื้อนี้เด้อเป็นหุ้นพิเศษเนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็เนาะฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อเนาะแล้วก็ท่านใดที่เข้ามาเนาะบ่ทันได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้นำเด้อพี่น้องเด้อเนาะเข้ามาให้กำลังใจน้องหวานใจนำเด้อแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะแล้วก็ ขอฝากร้านมั่งมี 666 ไว้กับพี่น้องนำเช่นกันเนาะก็คือโอนไวจ่ายจริงแล้วก็รับประกันความปลอดภัย1,000,000%เนาะพี่น้องเนาะทางร้านก็ให้บริการทุกๆแนวทางเด้อบ่ว่าสิเป็น หุ้น VIP เนาะหุ้นปกติแล้วก็ เนาะฮานอย หวยลาวเนาะพี่น้องเนาะมี ทุกๆแนวทางเลยเนาะมีทุกๆที่ว่าที่เราอยากต้องการอยากจะจิ้มอยากจะเนาะจับจองก็ลองเข้าไปใช้บริการได้เด้อเนาะทางร้านก็ ให้บริการที่น่าฮักเนาะพี่น้องเนาะ อันใดที่ว่าเข้ามาแล้วบ่ฮู้ช่องทางจะเข้าไปทางบ้านมั่งมี 666 เนาะให้กดเข้าไปตรงใต้คอมเมนต์ที่น้องหวานใจได้วางไว้ให้เนาะ ตรงใต้คลิปเนาะพี่น้องเนาะเข้าไปให้กำลังใจน้องหวานใจนำเด้อเนาะกับบ้านมั่งมี 666 เนาะโอนไวจ่ายชัวร์เนาะพี่น้องเนาะรับประกันความปลอดภัย1,000,000%เนาะเพราะว่าเจ้าสิซื้อน้อยหรือเฮาสิซื้อหลายก็ขอให้หมดกังวลในเรื่องของการเนาะจ่ายเพราะว่าเพิ่น ให้บริการแบบว่าที่น่าฮักเนาะแล้วก็โอนแท้โอนจริงโอนชัวร์เนาะบ่มีคำว่าโกงเด้อ เข้าไปแล้วก็ขอให้เฮงเฮงปังปังมั่งมีสีสุขคือกับซื้อร้านเนาะกับบ้านมั่งมี 666 เนาะให้กดตรงลิงก์ตรงคอมเมนต์เนาะ ให้กดตรงคอมเมนต์ที่หวานใจได้วางไว้ให้เนาะตรงคลิปตรงใต้คลิปเนาะ แล้วก็ทักไลน์หาแอดมินได้เลยเนาะก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องของน้องหวานใจนำเด้อเป็นกำลังใจให้กับหวานใจเนาะแล้วก็เข้ามาเอาโชคเอาลาภกันกับแนวทางนิเคอิหุ้น VIP มื้อนี้เด้อเนาะขอให้ ได้ค่ากับข้าวกันตั้งแต่เช้าๆ เนาะ ขอให้เป็น <coughs> เช้าที่ดี แล้วก็เป็นเช้าที่พี่น้องเนาะ ได้รับโชคลาภกันเนาะ ก็เป็นมื้อพักผ่อน เฮาก็บ่หยุดที่จะเนาะ มารับโชคลาภนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งแนวทางนิเคอิหุ้น VIP มื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้ 3 เนาะ ให้วิ่งรูด 3 เด้อ นิเคอิหุ้น VIP มื้อนี้หวานใจให้วิ่งรูด 3 ก็มี 31 32 34 35 37 38 แล้วก็ 39 เนาะ 31 32 34 35 37 38 แล้วก็ 39 เนาะ นิเคอิหุ้น VIP บ่ว่าสิเป็นจีน ฮั่งเส็ง ไต้หวัน เกาหลี คือสามารถไปจับจองกันได้เนาะ ทุกๆ หุ้นเนาะ ท่านใดที่ว่ามักแนวทางของหุ้นมื้อนี้ก็สิเป็นหุ้นพิเศษ หุ้น VIP เนาะ ก็สามารถเล่นได้ทั้งเช้าแล้วก็รอบบ่ายเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ท่านใดที่ว่าหาเนาะ บ้านที่จะเข้าไปจับจองแนวทางเนาะ ก็ลองเข้าไปเนาะ ที่หวานใจได้บอกนะ ก็คือบ้านมั่งมี 666 รับประกันความปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ สำหรับท่านใดที่ว่าเนาะ บ่เคยเข้าไปก็ลองเข้าไปให้บริการเบิ่งเด้อเนาะ คือรับประกันเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าท่านใดที่ว่าเข้าไปแล้วมีปัญหาแบบว่าถูกหรือว่าบ่ได้เงินเนาะ บ่โอนบ่จ่ายเนาะ ขอให้ทักเข้ามาสอบถามกันได้เด้อเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เนาะ ก็ต้องเนาะ ขอขอบใจทุกทุกท่านเนาะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ เข้ามาให้กำลังใจเนาะ หวานใจตลอดเนาะ หวานใจก็เบิ่งเนาะ ท่านใดที่ว่าฮักหวานใจเนาะ ก็เพิ่นก็สิเข้ามาคอมเมนต์มาให้กำลังใจเนาะ หวานใจตลอดเนาะ ก็ขอขอบใจหลายๆ เด้อเนาะ เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ กันทุกๆ แนวทางเนาะ บ่ว่าท่านสิมาเอาแนวทางของฮานอย หุ้น แล้วก็ลาวเนาะ ขอให้ปังๆ ขอให้ได้รับโชคลาภนำกันไปแบบนี้เนาะ ก็เนาะ ขอให้ทุกทุกท่านจงโชคดีกับแนวทางนิเคอิหุ้นตั้งแต่เช้าๆ ขอให้เป็นเช้าที่ดี แล้วก็เป็นเช้าที่พี่น้องที่เข้ามาเนาะ ได้รับโชครับทรัพย์กันเด้อเนาะ ขอให้ทุกๆ ท่านจงโชคดีเด้อ